สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาลองทำคล้ายๆกับจะทำช็อกบอลนะคะ แต่ว่าพี่จะมาทำเป็นแบบ ลองใช้อย่างอื่น ที่ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ อันนี้ก็เป็นส่วนบัตเตอร์เค้กที่เราทำแล้ว เรา ไม่สามารถให้คนอื่นได้นะคะ หัวท้าย ขอบบางทีพี่ก็เอาขอบออกเพื่อที่ว่า จะทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาบี้กัน ปิ๊กจะทำเป็น2รสชาตินะคะ เวลาบี้นะคะก็ธรรมดาเลย ก็ไม่ต้องใช้เครื่องอะไรมาก ก็แค่ใช้มือเนี่ยบี้ๆไป ก็ทำให้เขาละเอียดที่สุดนะคะ อย่าให้เป็นก้อนๆ ตอนแรกปิ๊กบี้บี้แล้วปิ๊กว่ามัน ไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่ ปิ๊กก็เลยเอา ที่สับนี้นะคะ ใครไม่มีก็ใช้ส้อมเอานะคะ แล้วก็ใช้มือบี้ๆไปก็ได้ค่ะ ใครไม่มีเครื่องมือก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ทำได้ เราก็ใช้มือบี้ๆขยำขยำถูๆไปอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวปิ๊กจะมาแบ่งครึ่ง ปิ๊กจะทำ2รสชาติ อันนี้ปิ๊กว่าปิ๊กได้แล้วล่ะ อันนี้186ก็ลองเอาสัก1ใน3เยอะไปเนาะ กลัวจะหวานอะ เอาลองสัก30กรัมก่อนดีไหม เอาสักลองสัก30กรัมก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนมันมากน้อยแค่ไหน พอไหมเนี่ย 40 โอเค 40 พอก่อนเนาะ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะได้ความหนืดแค่ไหน เอาละนะ แบนๆ ก็ได้อยู่นะ เนี่ยถ้าเกิดเราปั้นก็ได้นะ โอเค โอเค พอแล้วค่ะ 40 กรัมพอแล้วล่ะ น้ำผึ้งก็ 40 เนาะ เราเท่าๆกัน แต่ว่าพอเขาไม่ใช่ช็อกโกแลตอะนะคะ คือความที่ว่าเราใช้ขอบ บัตเตอร์เค้กอะไรแบบนี้ นี่ปิ๊กทำไม่ละเอียดนะเนี่ย แย่จัง ความที่เราใช้ขอบอะค่ะ เราก็จะ คือเขา มันก็จะเห็นว่าเขาสีจะไม่ค่อยสม่ำเสมอไง แต่เราก็ไม่เป็นไรอะเนาะ เขาก็นิดหน่อยอะค่ะ สีก็จะแบบอย่างเงี้ย มันจะมาโผล่ๆมานิดหน่อยเนาะ เราถึงต้องบี้ให้มันเล็กๆอะ แต่ปิ๊กก็บี้ไม่ละเอียดเท่าไหร่ เสร็จแล้วเดี๋ยวปิ๊กจะมาคลุกกับอันนี้ มะพร้าวนะคะ นี่ปิ๊กจะมาคลุกกับมะพร้าว อันนี้นะคะ คือมะพร้าวเนี่ยนะ ที่ปิ๊กซื้อมาจริงๆมันก็ไม่ได้ขาวทั้งหมดนะ มันก็จะมีแบบอะไรที่เป็นจุดดำๆบ้าง เราก็เทออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็เลือกออกเอานะคะ เราก็อยากให้มะพร้าวเขาขาวเนาะ นี่คือปิ๊กมีผลไม้อันนี้ที่ปิ๊กซื้อมานานแล้วอะผลไม้ตากแห้งเนาะ เดี๋ยวไปแช่น้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เรามาแบ่งแล้วเอาไปลงไปคลุกรวมกัน โอเค ปิ๊กก็พอแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ไม่ชั่งแล้วดีกว่านะ ปิ๊กใส่ไปเลยแล้วกัน ก็คิดว่าเป็นครึ่งๆนะคะ อันนี้ก็ใส่จะเยอะไปไหมอะ หยำๆดีกว่าเนาะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาคลุกกับมะพร้าวเนอะ น่าจะออกมาได้สวยกว่าพี่ว่า โอเค นี่ไง เสร็จแล้วเราก็มาคลุกมะพร้าว รู้สึกว่ามะพร้าวมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยเกาะ พอแล้วละ เดี๋ยวเราหาจานมาใส่ ยังไม่ได้หยิบ วางไว้นี่ก่อนไหม วางไว้นี่ก่อนนะ เราค่อยๆทำนะคะ นี่ไง ทำบัตเตอร์เค้กยังไม่ละเอียดเลยเห็นไหม เดี๋ยวไปค่อยๆทำไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
เช้าแล้วมาลองชิมกันค่ะ เริ่มจากอันนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำผึ้ง โอ๊ยเพิ่งออกจากตู้เย็นเลยอะ ก็เลยจะแน่นหน่อย คือก่อนหน้านี้ไปคิดนะปิ๊กเป็นคนไม่ค่อยชอบน้ำผึ้ง ปิ๊กคิดว่าอันที่คลุกน้ำผึ้งเนี่ยปิ๊กจะไม่ค่อยชอบ แต่กลับกลายเป็นว่าปิ๊กว่าปิ๊กชอบเขานะ เพราะว่าอันที่คลุกนมข้นนะปิ๊กว่ามันหวานไป ปกติปิ๊กไม่ค่อยชอบกลิ่นน้ำผึ้งอะค่ะ กลับกลายเป็นว่าปิ๊กก็ชอบเขามากกว่านะ ก็ถือว่าปิ๊กเอาไอเดียมาให้แล้วกันนะคะว่า สำหรับปิ๊กอะ ไอ้เค้กที่เราตัดทิ้งอะปิ๊กก็จะไม่ทิ้งใช่ไหมคะ แล้วก็ คือทำช็อกบอลจนเบื่อละ เราก็ เบื่อรสชาติความเป็นช็อกโกแลตไง ก็เลยลองเอามาทำอะไรที่มันแปลกๆนี้ดูนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ กด subscribe ให้ปิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ